เยนี่เป็นลูกของเยอะไรอย่างเงี้ยครับมีไหมครับในซอยนี้
อ๋อแล้ว
เรามาเริ่มต้นพิกัดที่ลายแทงหลังกำแพงสูงบอกไว้ชัดเจน ได้เจอพี่หมวยในซอยเป้าหมายให้ความช่วยเหลือเราครับ พาเราไปสอบถามคนเก่าแก่ย่านนั้น ภาวนาให้ได้คำตอบนะครับ
เยนี่เป็นลูกของเยอะไรอย่างเงี้ยครับมีไหมครับในซอยนี้
อ๋อแล้ว
เขาไปนานแล้วเมื่อก่อนเขาอยู่บ้าน
อ๋อ
บ้านหมวยเหรอครับผม
เคยเช่าอยู่นี่
ใช่ เขาเมื่อก่อน ใช่แล้วเหมือนว่าเขาขายที่ให้อีกทีนึงอะค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าได้ยินข่าวว่าเขาไปอยู่นครปฐมกัน
อ๋อนครปฐมเหรอฮะ เต้ยจะถามใครได้บ้างเนาะพี่หมวยเป็นเจ้าบ้านอ๋อพี่
ใช่พี่ใช่ค่ะ
เขาเช่าบ้านพี่อยู่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เขาเป็น
เมื่อก่อนเขาเหมือนว่าขายต่อต่อกันมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เขาเป็นเจ้าของที่เก่าแล้วเขาก็ขายแล้วก็มีคนมาปลูกบ้านพี่หมวยก็เลยเช่าต่อ
ใช่ อันเนี้ยพี่อะมาปลูก
อ๋อพี่อ๋อซื้อต่อ
มาปลูกอ๋อ
ใหม่ใช่ หนูพี่ซื้อมาจาก
ผู้หญิงใช่ไหมจ๊ะ
เออ
ใช่ครับเล็กผู้หญิงเนี่ยครับ
ใช่ครับผม
จุดใต้ตำตอ ผู้หญิงคนที่เราเลือกเข้าไปขอความช่วยเหลือ บ้านของเธอตอนนี้คืออดีตบ้านของคนที่เรากำลังตามหานั่นเองครับ ตอนนี้เหมือนพวกเขาจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ที่จังหวัดนครปฐมแล้วล่ะครับ
พี่อยู่ตรงเนี้ยมา10 กว่าปีเลย
โอ้10 กว่าปีแล้วโอ้โห
ใช่ ฮัลโหลพี่อ๋อยพี่อ๋อยมีเบอร์พี่หน่อยไหม ที่เขาทำงานเทศบาลอ่ะพอดีมีคนเขามาหาแบบเหมือนว่า
ใช่ ลูกตามหาแม่
คนลูกตามหาแม่อะไรประมาณเนี้ยแล้วทีเนี้ยเหมือนว่าเจ้าของที่ที่หนูอยู่อ่ะเขาขายให้พี่หน่อยแล้วหนูก็ต่อซื้อต่อพี่หน่อยมาอีกทีนึง ใช่
ถ้าให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือพี่หมวยเป็นเจ้าของที่ดินลำดับที่3หรือคนปัจจุบัน เธอก็พยายามช่วยเราเต็มที่ในการโทรสอบถามข้อมูลจากพี่หน่อย อดีตเจ้าของที่ดินที่เธอซื้อต่อมา เพื่อเราอาจจะได้เบาะแสที่เชื่อมโยงไปยังเจ้าของที่ดินคนแรก ก็คือคนที่เรากำลังพยายามตามหาอยู่นี่แหละครับ
ครับผม
พี่หน่อยอะค่ะลองโทรไปเลย
พี่หน่อยนะ แกรู้แล้วใช่ไหม
ยังเหรอ
เหรอ
อะไรนะคะ ไม่แน่ใจหนูว่าซื้อที่ต่อจากพี่หน่อยมาแม่ที่แม่เขาซื้ออ่ะก็เลยให้เบอร์พี่หน่อย
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า